สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้พาพี่น้องมา หาไม้หีบ หาไม้หีบ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ป่า ทาปลาแดกมื้อนี้ <laughs> ครับ ไปเฮา ได้ไม้หีบแล้วมื้อนี้ สิไปปิ้งให้เบิ่ง แซ่บๆกับตำบักหุ่งซั่นเด้ นี่พี่น้องน้ำปลาแดก ไก่ก็ได้มาแล้ว ไก่ป่า ไก่ป่าตัวบ่ใหญ่ดอก ปิ้งหน่อยๆกินแซ่บๆตำบักหุ่งเผ็ดๆซั่นเด้ คือพ่อสมัยก่อนอยู่ทุ่ง หาอิหยังก็บ่มีหาเกลือก็บ่มีเห็นแต่กระปุกปลาแดกกระปุกปลาร้า เดี๋ยวยังมาทาบัดนี้ ก็เลยทา ทาบัดก็ยังทรงแซ่บสิเด้แซ่บแซ่บคักอยู่ สมัยนั้น มันอึดมันอยากบ่ซั่นเด้ ก็เลย สิมาคิดพ้อตอนนั้นคือเก่า ปิ้ง ไก่ป่า อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ ตำหุ่งก่อน ตำหุ่งเผ็ด หอมหอม แซ่บเลยแซ่บ น้ำมัน หมักน้ำปลาแดกเรียบร้อย พอมันเหลืองเราก็ทา ไก่ป่าอีหลีอีหลอเด้ครับพี่น้อง น้ำปลาแดกทาถึงตะวัน ทาเหลืองอีหุ้ย เหลืองๆ จักหน่อยมันสิหอม มันสิหอมน้ำปลาร้า คือจั่งเฮาทอดปลาร้า ไอ้ปลาร้าที่เฮาทอด แต่ว่าคันเฮาเอามาทามานี่ มันสินัวแม่นบ่ พอมันนัวก็แล้วแต่ผู้มักดอกว่า บางคนก็บ่กินปลาร้าเด้ อยากฮู้แท้ พวกบ่กินปลาร้า คันได้ปิ้งไก่แล้วทา มันนี่มันสิหอมเลยเด้ พุ้น ทางพุ้นเอิ้นมาใส่ละ ปิ้งอิหยังน้อ <laughs> ปิ้งไก่ทาปลาแดก ปิ้งไก่ทาปลาแดก มา เหลืองหุย ไว้จักพักหนึ่ง มันสิบ่ต้องใส่หยัง สมัยก่อนเกลือก็บ่มีเด้ นอนอยู่ทุ่งเนาะ เกลือก็บ่มี คิดพ้อหยังได้ไก่ ฆ่าไก่แล้วแล้ว หาแนวสิต้มก็บ่มีบัด คิดพ้อนั่นตั๊วบัดนี้ น้ำปลาแดก เห็นแต่กระปุกปลาแดกว่าเปิดเบิ่ง มันก็เค็มคือกันตั๊วนี่ว่าซั่น ฆ่าไก่แล้วแล้ว ทาแท้นะมัน ว้าย ดึงหูออก อย่าหยอก อย่าหยอก พู้นแหล้ว มื้อนี้สิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักกอก บักกอกดองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทันได้เบิด เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง บ่แม่นดองดอก เอาใส่อันตู้ช่องฟรีซไว้ กินได้เบิดปี ได้กินไป พี่น้องได้กินแล้วติ หอมแล้วเด้ เริ่มหอมแล้วเด้ โอ้ ถ่านคือหน่อยแท้เนาะ ถ่านใส่อีกก่อน เอ้ย เอา เอา เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว เหลืองอยู่ห้วยแล้ว เกือบไหม้ตัวนี้ไหม เฮ้ย เลย โอ้ ตัวไล่ ไล่ชอบไล่ไก่ เต่า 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 มึงอย่าเด้อ เหลืองอุ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว กินอยู่ป่ามันจั่งแซ่บ อยู่บ้านก็แซ่บคือเก่าล่ะวะ มันหิว โอ้ ไหม้หน่อยหนึ่งวะ บ่เหลืองปานใด เอาสุกไว้ก่อน โอ้ หอมคักปานพี่น้องเอ้ย ผักก็บ่มียอด ผักข่าเป็นไง ผักข่า เก็บผักข่าก่อน ผักข่าก็ยอดงามๆ พุ้นล่ะ แต่ผักที่แนวกินอยู่ข้างบ้านก็ได้ บ้านติดเขา ไก่ป่าก็หลายอยู่ ลงมาเรื่อยละ หมาไล่กัดอยู่เรื่อย ลางเทื่อก็เหลือแต่หัว คนบ่อยู่ เออ หอมห่วยๆ แท้เนาะ เก็บหลาย ดีปลี ดีปลีกินกับหยังล่ะเหรอ พุ้นน่ะ ดีปลีได้สุกแดงครึ่ง บ่มีผู้กิน กินกับหยัง บ่ได้ลองเอาใส่ตำบักหุ่งเบิ่ง แทนพริก มันสิหอมบ่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว มา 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 สุกแล้ว วันนี้สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว เหลืองอุ้ย แซ่บบ่ เหลืองอุ้ยบ่ มา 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 ปิ้งไก่ทาปลาแดกกิน ยับอันนี้ไปข้างหน้าด้วย จะได้เห็น กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอา ทักทายพี่น้องจักหน่อยแหน่ติล่ะ อยากอายอยู่ <laughs> มันคำใหญ่อยู่บาด แซ่บแซ่บแซ่บ มา มาพี่น้อง มาแซ่บนำกัน สิกินได้บาดนี่ เอา คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ คันสิให้พี่น้องเห็นตอนกินก็อยากอายเว้ย เอา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเอ้ย